ก็คือ ต้นหอม after ต้น <laughs> ก็เป็นดอกไง <laughs> นี่ค่ะ เอามานึ่งเลยนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ที่แข็งๆนี้ก็เอานึ่งไปด้วยเลยนะคะ เอาผักที่แข็งนึ่งก่อนนะคะ ส่วนผักที่นิ่มๆ สุกเร็วๆ นึ่ง เอานึ่งทีหลัง ให้ปลาสุกก่อน แจ่วของป้านะคะ ก็จะมีนี่นะคะ ข่านะคะ ซอยกระเทียม หอมแดง แล้วก็พริก ใส่พริกแห้งเพิ่มก็ได้นะคะ ถ้าต้องการความเผ็ดๆ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เอาผักที่เราจะนึ่งนะคะ ลงไปเลยนะคะ ตามชอบเลย ผักแบบไหนก็จัดไปเลยนะคะ นึ่งสักห้านาทีก็พอค่ะ
It's serious.
ก็เสร็จแล้วนะคะ ปลานึ่งกับแจ่วปลาร้านะคะ มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ แต่ลุงคิดจะกินกับมันฝรั่งนะคะ วันนี้ก็มีเรียบร้อยแล้วผักของเรานะคะ เดี๋ยวเราสองคนก็ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ มาชิมด้วยกันค่ะ มาเลยค่ะ แซ่บๆ อ่ะลุงคิดลุย ข้าวเหนียวป้านึ่งเองนะคะเนี่ย แช่ไปเมื่อคืน
Mm.
You want potatoes too?
ไม่
Try?
ไม่เอา ไม่ match with chili sauce มีน้ำปลาด้วยนะ
No.
อ่ะ fish ไม่ fish you can เอาช้อน เดี๋ยวตักให้ลุงก่อน
We eat with the hand, yeah?
อ่ะ เอาเอาจานมาไว้ตรงนี้ซะเอา <laughs> จานไปไว้ซะ อะไรเนี่ยอ่าฮะ
Okay.
you ต้องตักอย่างนี้ก่อน แต่ลุงคริสเขาจะไม่ค่อยกินหนังปลานะคะ
Thank you.
นี่ก้าง
Okay. Mm. Mm, I missed that.
อืมคิดลองทำค่ะนานแล้วไม่ได้ทำเมนูปลา
Mm.
ก็พอดีเลย
Oh,
มา
mm, very good.
ตำแจ่ว พอดี พอดี
Okay, thank you
อยากกิน
for now. Mm. Today I have to eat vegetables.
อืมอือฮึคิดต้องกิน
Mm.
อันนี้น้ำปลานะคะ
<laughs>
อันนี้แจ่วของเราตำใหม่ๆอร่อยค่ะ
Mm. I always have to eat potatoes with the fish.
อื ม
I love that.
พี่ชอบกินมันฝรั่งกับปลา
Mm-hmm.
อันนี้มีพริกหวานด้วยนะ
Mm-hmm. Maybe I'll try later.
ผัก
Mm.
อืม
Oh.
<laughs> ปลาร่วง
Mm. Mm. อร่อย This Sayonte.
อืมต้นหอม
ต้นหอม
อือฮึ
With flowers. Mm.
ดอก ดอกหอม
Dog home. Not dog home.
<laughs> ก็คือ ต้นหอม after ต้น <laughs> ก็เป็นดอกไง <laughs>
Okay. Altibai, really good. <laughs>
หลังจากเป็นต้นแล้วมันก็เป็นดอก
Uh-huh. Oh dear, English course.
<laughs> ลุงคิดบอกว่า อังกฤษไปเลย <laughs> after ต้น
Uh-huh.
เป็นต้นเสร็จมันก็เป็นดอกที่หลังอะ
Mm.
ดอก come after
Mm-hmm.
ต้น first
Okay.
อืม น้องแทนค่ะ น้องแทนกับแอนดรูเนาะแฟนน้องแทนเขาจะเชิญเราสองคนไปกินข้าว บ้านเขาเขาจะทำบาร์บีคิวเลี้ยงค่ะ ก่อนเราไปอุบล เพราะว่าน่าจะหลายเดือนจะไม่ได้เจอกันนะคะเนาะอ่าน้องแทนและแอนดรูจะ take care us for the dinner
Bye bye dinner.
<laughs> from ก่อนก่อนเราไปอุบลกันนะ พอดีมันมีชีสเหลืออยู่ ว่าจะเอาเข้าพาพาเข้ามากินชีสเหมือนกัน ชีส raclette
Mm.
You think you จะ take machine cheese raclette go อุบล too?
Hmm. What do you think? Good idea or not? Nah.
หืม
Or maybe yes.
อื ม
I can make a raclette. New one. Yeah, I take it.
เนี่ย in the farm
Yeah, yeah.
พาลุงคิดไปไปกินชีส <laughs> กลางทุ่งนา <laughs> เอ
She's young in the farm.
อ ชีสย่างกลางทุ่งนา
Okay, good. Wow, special.
เอาไปด้วยเอาเครื่องเอาเครื่องไปด้วย เครื่องย่าง
Mm-hmm. Let's do that.
ไปอุบลก็ดีค่ะ มันทำให้เราได้ไปนาไปทุ่งนา ทำนู่นทำนี่ มีเรื่องถ่ายเยอะ
I want to make a sausage yang,
อืม
barbecue sausage in the farm
อือฮึ
on a on a fire.
อือฮึไส้กรอกย่าง
Uh-huh. On a fire.
อือฮึ
Mm-hmm.
ปลาสดเลยนะเนี่ยปลาทับทิม อืมดูสีแดงออกกรีน
I like the red one.
อืมอืมหวาน หอม อืม หอมมากเลยค่ะ
Come.
ขมที่ไหน
Mm. Not not so much that.
ไม่ขมหรอก
Really come. You wanna try?
อือฮึ
Bitter.
มันขมตรงไหน
Yes, it is.
หวาน อันเนี้ย อันนี้มอขม อ่ะทายสิ
Mm.
ลอง
It's better.
เหรอ อืม <coughs> เลือกนักมักได้แล่ โอ้โหแล้วนึ่งข้าวเหนียวซะเยอะลุงคริสก็ไม่ช่วยกิน แล้วมันจะหมดไหมเนี่ย ดูค่ะ เออทำข้าวข้าวกี่เลี้ยงดีกว่า
You say you want to finish that?
ไม่ I want to make a barbecue sticky rice
Ah.
long time not made ต้องให้ลุงคริสดังไฟอะ
How you say that in Thai?
ข้าวจี่ ข้าว ไร
Yeah, yeah, yeah. ข้าวจี่
เอามาจี่ด้วยไฟ สมัยก่อนก็จะไม่มีไม้ย่างเขาก็จะทิ้งลงในจี่จี่ในในไฟอย่างเงี้ย ใช่ไหมแล้วก็อย่างเงี้ยกองไฟอย่างเงี้ย จี่ไปผิงไฟผิงผิงไฟ
Mm. With น้ำปลา
อืม
Mm.
อืม ถ้ามันเหลือเยอะๆ
Mm.
แต่น่าจะเหลือ เพราะเราเป็นคนกินน้อย อุ้ย ข้าว อ้าว ข้าวร่วงไปไหนแล้วล่ะช่างเถอะ
Eat with what?
ก็ มันจะมีข้าวจี่ปรุงเครื่องด้วย เออ เอฟ ซี ขอมาตั้งแต่ <laughs> สามปีที่แล้วเลยค่ะ ป้าไม่เคยทำให้ดูเลย เนี่ยไอต้อง make แล้วเนี่ย
Can you make a หมูปิ้ง
อืม
Can you do?
อือฮึหมูปิ้ง อยากกินหมูปิ้งเหรอ
Mm-hmm.
อื ม
I like that.
บาร์บีคิวอะนะเป็นบาร์บีคิวอืมมึงคิดอยากกิน
Mm-hmm. Yeah, flat.
อืมนั่นแหละ
ใช่ไหม Flat and then
อือฮึ อืมหมูปิ้ง
mm.
อือฮึ ได้
They make from uh, from neck, pork neck.
up to you
Mm.
พี่บอกว่าเขาทำจากคอหมูป่ะ แล้วแต่ สามชั้นก็ได้
Mm. Maybe mix.
อือฮึ mix
Oh.
mix จะอร่อยกว่า
Mm.
เพราะเอาแต่เนื้อล้วนมันจะแข็ง อืม อืม
Mm-hmm.
ใช้มือนะตรงเนี้ย
Mm, I still have fish, thank you.
เหรอ
Mm.
ป้าชอบกินตรงพุงมัน นี่ค่ะ เครื่องสมุนไพรมันจะหอมมาก เมื่อกี้ป้าจะพูดว่าอะไรนะมันคิดมาขัดอ๋อ เออข้าวจี่นี่ค่ะ แถวอีสานนะคะ คุณจะไปทำข้าวจี่เนี่ย นึกอยากทำจี่ตอนไหนก็จี่ไม่ได้นะคะ ช่วงที่ข้าวยังไม่ได้เกี่ยวเนี่ย เขาไม่ให้จี่ข้าวนะคะ แต่หลังจากเนี่ยหน้านี้ทำข้าวจี่ได้นะคะ หลังจากเกี่ยวข้าวขึ้นเล้าเรียบร้อยแล้วทำข้าวข้าวจี่ได้เขาเรียกว่าข้าวใหม่ปลามัน แต่ถ้าข้าวยังอยู่ในนาเขาจะไม่ให้จี่ข้าว เขาบอกว่าเขากลัวข้าวมันไม่งาม กลัวข้าวมันเหมือนเหมือนเอาเอาข้าวมาเผาไฟก่อนเนี่ยค่ะเขาถือกันแบบนั้นนะคะ ตอนเด็กๆเนี่ยที่ป้าจะจี่ข้าว ถ้าข้าวยังอยู่ในนาแม่ไม่ให้จี่นะคะ แต่หน้านี้หน้าจี่ข้าวแล้วผิงไฟไปจี่ข้าวไป อร่อย อืมกลับด้าน
Flip.
ตรงนี้
<clears throat> Have more.
ใช่มันยังเหลืออยู่
Mm. Premium. The premium from the cheek.
อืม อือฮึ นี่ อือฮึนี่ ป้าจะชอบกินตรงพุงมันค่ะมันมันจิ้มข้าวเหนียวแล้วมันมันเนี่ย นี่ ตักตรงพุงออกมาอย่างเงี้ยค่ะมันมันมัน มันมันมาก มันมีชิคด้วยนะแก้มปลานี่ แก้มปลาเนี่ยลุงคิดจะชอบแก้มปลา ตรงนี้มีแก้มไหมเนี่ยตัวเนี้ย เดี๋ยว นะ
This fish, this fish not have cheeks.
เหรอปลาทับทิมไม่มีแก้มเนาะ น่าจะมีนะโอ้ไม่มีว่ะ กินปลาต้องต้องกินมือค่ะนอกจากที่มันไม่มีก้างจะกินแบบว่านั่นได้ ติดคอขึ้นมาลำบากและก้างมันใหญ่ด้วย ปลาทับทิมนะคะ อุ้ยนี่ค่ะ <laughs> ปรินเซสเลยนะคะเนี่ยมันมากเอาไหม
No, it's you. No, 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 you, no, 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 you.
อร่อยมาก มันมัน ช่วงพุงปลา จิ้มกับข้าวเหนียวนะคะสุดยอดเลย ถ้ามันจืดไปก็แตะน้ำปลานิดๆนะคะ อื
Mm.
ม ยัมมี่ อืมแบ่งให้ ใจดี อืม
Mm.
กินคนเดียวรู้สึกเขินๆไงไม่รู้ต้องแบ่ง
Okay.
อือฮึ มันมาก
A little bit.
อือฮึ มันนุ่มเนาะ มันปลาค่ะ
Mm. Mm.
น้ำมันตับปลา
Mm.
ลองแจ่วไหม
Hmm?
แจ่ว
I think this has too much chili. No?
<laughs> ต้องพริกแห้งป้ามาใส่พริกแห้งทีหลังนะคะเนี่ย
No? It's really, it's really pet.
อือหือไม่เผ็ดหรอก If you think ว่าเผ็ดก็เผ็ด If you think ไม่เผ็ด it's not เผ็ด
I take this.
อืมมันเป็น psychology <laughs> จึงเป็นจิตวิทยาถ้าคิดว่าเผ็ดมันก็เผ็ด
Everything about the mindset.
อือฮึ
Mm-hmm.
อืมตรงนี้ไม่มีก้าง อืมอืมค่ะ
Okay, thank you.
เอาสกินออก พี่กินไม่กินหนังนะคะ กินแต่เนื้อ
No. I live for soda.
<laughs> มันทาเกลืออ๋อแต่เกลือมันก็ละลายไปกับน้ำแล้วล่ะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราคลิปนี้เราขอสองสองคนก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บา
Bye bye.
ย
Thank you for watching.